เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี นำโดยพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยผู้แทนภาคีเครือข่ายผู้ให้การสนับสนุน อาทิ พระมหาดรนพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ในนามผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย นายองอาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ผู้ประสานงานโครงการ ได้มอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย ชุด ให้แก่คณะแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท เสียสละสรรพกำลัง เพื่อบำบัดบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนทุกภาคส่วน ให้รอดพ้นปลอดภัยจากโรคระบาดในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นการบำเพ็ญมหากุศลจริยา เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สร้างประโยชน์สุขส่วนรวมในสังคมไทยสืบไป โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติคณิตทรัพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เป็นผู้รับมอบครับ
ขอบคุณทางท่านเจ้าอาวาสนะครับที่มา บริจาค ที่มาช่วยบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ได้ดูแลผู้ป่วยโควิดเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็เต็มใจแล้วก็ ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิดดังกล่าวครับ พวกเราก็จะรู้สึกว่ามีคนที่ได้เห็นความสำคัญของพวกเรานะครับในการที่ดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้ครับสิ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีการติดเชื้อผู้ป่วยโควิดค่อนข้างเยอะสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่พวกเราอยากฝากคือเราอยากไม่เราอยากจะลดการติดเชื้อในผู้ป่วยลงนะครับมันต้องฝากพวกเราด้วยตามมาตรการในการป้องกันนะครับสวมหน้ากากเว้นระยะห่างถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม อย่าพบปะอะไรกันเยอะเพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของการติดเชื้อที่มากขึ้นครับ